เอาสบายดีเนาะนี่เขาก็มาลินนันหอยอันนมเลยเนาะเอาเบบี้บางไครบางไข่จัดเตอร์วจัดเตอร์หมดแล้วอันนี้กายเล่เนาะปลาเล่ปลาเล่นี่กูโวนี่กูโ้นี่กูดีจอตอนนี้เขายู่นใส่อธิบายเลอ่ะตอนนี้เขาก็ยื่หอยอันเนาะเมียคือว่าสิงเบียงนะสิงเบียงถูกเป่สัญญาได้เนาสัญญาเลยเขาสัญญาได้สัญญาได้ มันยังเจ้าของเองเลยจัดการอาจับดีไม่เ็นเขาบึ้งนี่ยมันไหลตาเปมรามอลดอกกกหองเนาะมันได้ัอนบาก็มีังนเามาคมาต่รดอันบังไข่ เราไมีเากับมาเชียวได้ไก่แล้วน้องมีกับเ้านี้นเริ่มมีกับม้เรามลอันด้เลยการีกก็ดีเลยเกือบงามเนาะนี่กัืไปซื้อเพื่อนห้าร้อยบาทเนาะเส้อกังามเส้อคือกันเนาะ